มีคนถามพี่หมอบ่อยๆว่า ติดหวานเนี่ยมันเสี่ยงต่อโรคอะไรบ้าง ความหวานในใจฉันนั้นมันต่ำไป เรื่องของความหวานเนี่ยนะคะ พี่หมอเข้าใจเลยเพราะว่าความหวานเนี่ยนะคะ กินเข้าไปแล้วมันไม่ใช่หวานอร่อยอย่างเดียวนะคะ มันไปกระตุ้นสมองเนี่ยให้หลั่งโดปามีนออกมาด้วย แล้วพอโดปามีนออกมาเนี่ยเราก็จะฟินเราก็จะมีความสุขนะคะ มันก็เลยทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยติดหวาน แต่ตอนเนี้ยหลายๆหมอนะคะ แล้วก็หลายๆที่ที่ให้ความรู้เนี่ยก็ออกมาบอกพวกเราแล้วว่าเฮ้ยความหวานมันอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เกิดโรคหัวใจบ้างนะคะ เบาหวานบ้างนะคะ โดยที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าทำให้เกิดโรคต่างๆมากมาย หน้าแก่เนี่ยก็หนึ่งแหละ มันไม่ใช่แค่เรื่องของโรคทางกายนะคะ โรคทางใจก็เกิดค่ะ คือความหวานเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าเวลาเรากินหวานเข้าไปนะคะ มันจะไปหลั่งให้ฮอร์โมนเนี่ยอินซูลินเนี่ยมันออกมาในร่างกายเพื่อลดน้ำตาลในเลือดเนาะ ทีเนี้ยพอกินหวานยิ่งเป็นน้ำตาลที่แบบน้ำตาลแบบน้ำตาลเลยเนี่ยนะคะ กินเข้าไปปุ๊บมันหลั่งออกมาเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นปุ๊บอินซูลินหลั่งปุ๊บน้ำตาลลง กินหวานเข้าไปใหม่ปุ๊บทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันขึ้นลงสวิงแบบนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าเราจะหงุดหงิดง่ายค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่าอย่าให้หมากินหวานนะเพราะว่าถ้าหมากินหวานแล้วมันจะดุเนาะน้องหมาเนี่ยถ้าเอาน้ำตาลให้กินแล้วเขาจะดุคนก็เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยถ้าให้กินน้ำตาลเยอะๆเนี่ยก็จะอารมณ์สวิงค่ะ หรือเขาจะเรียกว่าแบบอารมณ์อาจุนมาแบบอารมณ์สวิงขึ้นลงขึ้นลงแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยน้ำตาลนะคะมันนอกจากทำให้เกิดโรคทางกายแล้วเนี่ยก็ยังทำให้เกิดโรคทางใจด้วยนะคะ ทีนี้รู้แล้วว่าความหวานมันน่ากลัวขนาดไหนนะคะ แต่ว่าอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งแบบตกใจไปเราไม่จำเป็นต้องหยุดกินน้ำตาลหรือว่าหยุดกินหวานไปเลยตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือคนเราเกิดมาเนาะแล้วก็แบบไม่มีโดปามีนหลั่งเลย แล้วก็ตายไปเนี่ยมันชีวิตมันแห้งเหี่ยวเกินไปนะคะ พี่หมอก็มีทริคดีๆ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยกินหวานได้อยู่ได้อยู่แต่อย่าเยอะเกินไปนะคะ ก็คือว่าเราอะรู้ว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ มันไม่ได้มีแค่น้ำตาลทรายอย่างเดียว เราไม่ได้ต้องเอาน้ำตาลทรายมากินอย่างเดียวให้โดปามีนหลั่งนะคะ เราสามารถที่จะกินน้ำตาลเนี่ยคู่กับเขาเรียกว่า Soluble Fiber หรือว่าเป็นผักหรือว่าเป็นเส้นใยที่มันดูดซับความหวานไว้ได้บ้าง อย่างเช่น อย่างเช่นนะคะ ท่องไว้เลยนะคะ ฝรั่ง ชมพู่ แอปเปิล นึกนึกภาพมันออกไหม มันจะมีแบบนุ่มๆ หยุ่นๆ นิดนึงเนาะ พวกผลไม้พวกนี้มันมีเรื่องของ Soluble Fiber เข้ามาช่วยนะคะ จะทำให้การดูดซึมน้ำตาลเนี่ยมันช้าลงทำให้มันไม่สวิงนะคะ แล้วก็น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันไม่ขึ้นมากเกินไป พวกนี้ก็จะทำให้ผลร้ายหรือว่าผลข้างเคียงของน้ำตาลเนี่ยมันลดลงอย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นนะคะ พวกเราก็เพิ่มความหวานในใจได้นะคะ จะได้ไม่ต้องฮัมเพลงของน้องรุรา ว่าความหวานในใจมันต่ำตลอดเวลานะคะ คือกินได้แต่กินให้พอเหมาะนะคะ ชีวิตคนเราก็ต้องมีความหวานมีโดปามีนกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะ อย่าซีเรียสจนแบบชีวิตแห้งเหี่ยวนะคะ ถ้าสนใจความรู้ดีๆ สนุกๆนะคะ ก็มา follow ช่องนี้นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับสุขภาพความงามชีวิตของผู้หญิงสมัยใหม่สมัยนี้นะคะ ก็มาถามพี่หมอกุ๊กไก่ได้เลยค่ะ ในช่องนี้นะคะ